นครนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ เราอยู่ที่งานนี้ AVATAR Discover Pandora ใครชอบดู
ซึ่งตอนนี้นะฮะเราได้รับเกียรตินะฮะจากผู้บริหารนะครับ
จำได้กันหรือเปล่า เดี๋ยวพี่คริสกำลังจะเดินแล้วค่ะรอแป๊บเดียว
คุณฟาร์มด้วยนะครับทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้นะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิแห่งนี้นะครับกับ Avatar Discover Pandora Bangkok นั่นเองครับซึ่งงานนี้แทนที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของไทยนะครับที่เราจะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะฮะกับคาเวดี้นั่นเองนะครับหลังจากนี้นะฮะได้
ดูช่างภาพของเราค่ะพี่โจริโจ
นะครับกับเหล่าศิลปินดาราชั้นนำของไทยของเรานะครับที่ได้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยนะฮะกับงาน
ตากล้องของเราวันนี้
Blue Carpet นั่นเองครับ
น้ำมนต์กดไลค์น้ำมนต์กดไลค์
ซึ่งเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่า
พี่โจ แต่เดี๋ยวพี่โจต้องรีบวิ่งตรงนี้ปะ
ครับจะเป็นใครนะครับ
มันไปยืนตรงไหนวะ
ซึ่งท่านแรกตอนนี้นะฮะน่าจะมาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับคุณคริส
ก็เดินไปเรื่อยๆแหละมันมีตั้งหลายตรงเนี้ย
หอวังด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะ
สวยมากเลยนะฮะมาในชุดสีน้ำเงินนะครับ บน Blue Carpet ในวันนี้นะฮะ สวยที่สุดเลยนะฮะ
ไปคุณโจเร็ว
และศิลปินคนแรกของเรานะครับที่มาร่วมงานนะครับเป็นสุภาพสตรีไปแล้วนะฮะตอนนี้ขอสุภาพบุรุษบ้างดีกว่านะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีแฟนคลับมากันเยอะเลยนะครับขอเสียงดังๆด้วยนะครับให้คุณอาเล็กนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
อาเล็กนะครับ อ้าวมาแล้วครับอเล็กนะสุดหล่อของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับอเล็กคน Blue Carpet นั่นเองนะครับสวัสดีครับ เชิญเลยฮะ ไม่ทราบใครมีป้ายไฟอะไรยกขึ้นมาได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ เอาละฮะตอนนี้นะฮะอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้ฮอตมากๆเลยนะฮะ ฮอตมากๆฮอตกว่านี้ไม่ได้แล้วนะดังด้วยนะครับให้ อ่อนนั่นเองนะครับ คุณเต้ยจรินทร์พรนะครับตอนนี้มาหรือยังครับ โอ้โห ชุดน้ำเงินเข้ากับ blue carpet ของเรามากๆเลยนะฮะ สวยเด่นมากๆเลยค่ะ สง่ามากสวยมากเลยนะครับ
หมดไม่เดี่ยวไม่เดี่ยวแล้วถูกปะ
ใช่ครับทางนี้เลยครับไปตรงบันไดเลยนะครับ เลยฮะเชิญหน้าเลยตรงนี้มีแสงไฟอยู่นะครับเป็นพลังงานสูงมากครับ
อ้าว พี่คริสอยู่ตรงนู้นละ สวัสดีค่ะ